เปิดประวัติติ๊นา ศุภนาฎ จิตตลีลาที่กำลังมีกระแสข่าวถูกโยงถึงประเด็นดราม่าอิงฟ้า ติ๊นามีชื่อจริงว่าศุภนาฎ จิตตลีลา เกิดเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2534 ที่อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนสตรีวิทยา และเคยศึกษาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก่อนจะย้ายมาเรียนที่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ติ๊นาเป็นนักแสดงสาวหน้าหวานลุคห้าวๆแจ้งเกิดจากภาพยนตร์เรื่อง Yes or No อยากรักก็รักเลย นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว ยังผันตัวเป็นยูทูบเบอร์ โดยได้เปิดช่องกับเพื่อนๆ ใช้ชื่อว่าทอมดันดี สำหรับชีวิตในวงการบันเทิง ติ๊นา ศุภนาฎเคยผ่านงานในวงการบันเทิงมาบ้างแล้ว อาทิการถ่ายแบบ ต่อมาได้รับเลือกให้รับบทจิม ในภาพยนตร์เรื่อง Yes or No อยากรักก็รักเลย และแสดงมิวสิกวิดีโอเพลง ถ้าสักวันเธอจะกล้าพอ เรียกได้ว่าทำให้เธอแจ้งเกิด และเป็นที่รู้จักในวงการบันเทิง และเป็นขวัญใจสาวๆมากมาย ทางด้านชีวิตส่วนตัว ติ๊นา ศุภนาฎคบหาดูใจอยู่กับเซเลบริตี้สาวทรายนารา กัลยาณจารี โดยได้เปิดตัวเมื่อปี 2563 หลังจากนั้นก็ได้เห็นภาพหวานของทั้งคู่ในอินสตาแกรมอยู่เรื่อยๆ ติ๊นาเป็นนักแสดงที่ชัดเจนในเรื่องความรัก นอกจากนี้ยังได้รวมตัวกับเพื่อนๆทำรายการในช่อง YouTube อีกด้วย กระทั่งใน 2-3 วันที่ผ่านมา ติ๊นาก็มีกระแสข่าวถูกโยงถึงประเด็นดราม่าอิงฟ้า อย่างไรก็ตามก็คงต้องรอให้เจ้าตัวมาชี้แจงด้วยตนเองต่อไป